ลงไหนดี
แบบ
เออ
มึงผาที่เดิมไหมเอา
ได้หมดเลย
จะได้ลงไหมเนี่ย
วัดมังกรไปวัดมังกรอีก
<laughs>
เนี่ยกางเกงในมันกางเกงในเด็กอะ <laughs>
ตัวโลลิ
ลงไม่
ก็ไม่ได้
ตัวโลลิฮะหนู
เห็นกันได้ไงวะทำไมไม่เห็น
มึงจะให้กางเกงในมันของกูแล้วมึงไม่ได้ปะ
<chuckles> <chuckles>
นั่นน่ะสร้างตัวโลลี่เองแต่อยากใส่กางเกงในแบบเซ็กซี่นะ
<chuckles>
ไม่ได้
ในขายาว
เอาว้า วันมังกร
ที่เดิมเลย
แล้วคือลงมาแรกได้ผงโบตันเดิมเลยด้วยนะ
มีกางเกงครับผม
ไปหรือเปล่า <chuckles>
ไม่เกินมา
สตริงจีสตริง
อันนี้คืออวดเหรอหรือยังไง
<laughs> ไม่ใช่ครับแบ่งปันแบ่งปัน
อ๋อ
ไม่ใช่
ได้ล่มมาครับล่มม่วง
โอ้ย
ร่ม ร่มนิดร่ม
มา
ฮะนิดนิด
มีกระบี่กิเลนด้วยอยู่ตรงนี้
ไปกระบี่กิเลนกระบี่กิเลน
ไหนร่ม
อยู่ตรงที่เขาอยู่เลย
คุยเรื่อง
แล้วเก็บบีทำไมวะ ทิ้งกัน กระบี่
วันนี้เราจะรอด
เราอยู่ในวงหรือเปล่า
เอาเตรียมบีบวงแล้วอะไรเนี่ย
โอเคเราอยู่ในวงเราอยู่ในวงเราอยู่ในวง
เอาว้าโหตรงกลางวงเลย
โคตรเดือดโคตรเดือดตอนนี้
เดี๋ยวต้องเก็บของรอบๆนี้ให้หมดกัน
อ๋อเฉยไม่ชอบวิ่งออโต้จริงเลยไอ้วาเว
ไปไหนไม่พุ่งลงพุ่งลงไปแล้ว มีอะไรของกูเลย
ได้ skill จับมา
ดี อันนั้นดีมาก
เดี๋ยวเขาเก็บของรอบๆนี้ก่อนให้คนที่แบบจะเดินมาแถวนี้มันไม่เจอของ
ตกลงเพื่อนก็ไม่เจอเหมือนกัน
<laughs>
หายแล้วไม่มีนี่
อ้าวมีทวนโลหิตครับเดี๋ยวเอาไปให้ระดับม่วง
ทำไมดวงมันดีจังวะ
ดาบใบเทียนกระบี่กินเลน
ใครขาดตำราเล่มไหนบอกได้นะถ้าเจอจะได้หยิบไปให้
ตำราเล่มสองกับสี่
ขาด 2กับ 5
ตรงนี้มีสอง
สองกับสี่
ตำรา45
มีห้าสีม่วงอ่ะอันนึง
โอเค
2 5
มา
เธอเลขอะไรวะ
เลขสอง
เลขสองให้เขาอยู่หลังเธอนี่เขาอยู่ข้างล่างเธอปะไม่ใช่
ฮะ
อยู่หลังเธอใช่วิ่งตามหลังเธออยู่
มึงจะเห็นทำไมเนี่ย
นี่
อ่าป่ากำลังยิง
มีแหวนม่วงครับเอาไหม
อ๋อ
หลัง
Thank you
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันขึ้นมีเป้าหมายเอาอยู่ข้างกูเลยดิ
เอ้ยสเตลักศัตรู
เอานะ
ไหน ๆ ฆ่ามันฆ่ามัน
โดดเตะไปสักหน่อย
เราวิ่งกลับไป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 
ฆ่ามัน ฆ่ามัน อื้อฮือล้ม
เราวิ่งกลับไปเราวิ่งกลับไป
ๆอุ๊ยมีคนมา มีคน โอ้โฮ 2 คนต่างหาก
โอ้ยไม่ใช่อีกคนไม่ใช่อีกคน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนลุมกูโดนลุมอย่ามีกุ้ง
โอ้โดนลุม
เฮ้ยกำลังวิ่งไปกำลังวิ่ง
เดี๋ยว
ตรงนี้ 2
ไปยัง
บอสมึงอย่าวิ่งผ่าน
คน
ลุมกระทืบกูก่อน
ไหนวะมึงอยู่ไหนกันนี่
เอา เป็นศพไปหนึ่งเอาแล้วไอ้ตัวนี้ติดบั๊กสวย
นั่งเล่น อืม
รักไหวใช่ไหม
เอามีตัวเสือกมีตัวเสือกมีตัวเสือก
เห็นแล้ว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 เพิ่งเห็นด้วยนะว่าตีจะเสร็จแล้ว
ไหวๆ
มันตายยังวะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย
ปิงขึ้นปิงขึ้น
โอเคตัวนี้ล้มเหมือนกันครับ
ลมแล้วเป็นกระเป๋าไปแล้ว
เป็นกระเป๋าไปแล้วเอาวะ
อ่า กระเป๋าโอ้โหยังรวยเดี๋ยวของทองหายไปอย่างไว
<laughs> อันนี้มีชุดม่วง
ไอ้นั่นน่ะ อยากได้ อยากได้สอง skill สอง
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนกู
เอาวะไม่ใช่เพื่อน
skill 2มีข้างนอกอยู่มั้ง
อย่ามีเกลื่อน
เดี๋ยวนะ เอา skill 2 ใช่ไหม
นั่นไงหนังสือ skill กลาง
เดี๋ยวเขา
อ๋อ
เอาล้ม
หาให้
ได้สกิลสาม
แล้วหนึ่ง
โอ้ย skill จับโคตรดีจับให้จับให้
เอา
ได้สกิลจับดีมาก
เร็วเร็วเออสวย
แล้วไม่มีใครตีสักที
โอ้ตรงนี้มีใครเอาชุดไหมอ่ะ
ได้แปลงกลาย
ไม่ชุดสีทองอ่ะมีใครใช้ไหม
อุ้ยชุดทองเลยเหรอครับ
มีแล้วเหรอ
ผมมีแล้ว
เอาวะไอ้หมอนี่มันโดนรัก
โอ้โหอย่างเถื่อนอย่างเถื่อน
เอา
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีทั้งเสื้อทั้งรองเท้าเลย
กำลังไปกำลัง
อ๋
หยิบไปเลย
ไปอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย
อเราอยู่ไหน
อยู่
เหลือ
พิมพ์เราอยู่ไหน
ข้างนอก
เสื้อกับรองเท้าเสื้อกับรองเท้าเสื้อกับรองเท้าหยิบไปที
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกแต่มันจะตายแล้วอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูฆ่ามันตายแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เอาว่า
เถื่อนเกิน
ไหนวะ
เอ้ยแต่ยังมันยังตายไม่สุดมันยังตายไม่สุด
ลงไปก่อนแล้วก็ไปว่ากัน
เอาไว้ตายไม่สุด
โอเคมันล้มโอเคตายแล้ว
กระทืบกระทืบแล้วนี่ข้างหลังกูนี่ใครไม่ใช่เพื่อนเนี่ยมึงข้างหลัง
โอเค
เอา
ก็ไม่ใช่เพื่อน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
อะไรเนี่ยกูเจอแต่ใครนี่
กำลังไปช่วยครับ
จะตายเนี่ยช่วยตีหน่อยตกใจแล้วแต่จะตายแล้ว
อ้าวอ้าว
<chuckles> เหมือนกูเลย <chuckles>
ข้างหน้ากูก็ไม่ใช่เพื่อนเหมือนกันกูเจอแต่ใครนี
โอ๊ยเพื่อน เพื่อนมึงอยู่ไหนห่มดเนี่ย
กูเดินไปเจอแต่อะไร
ลูกเตะ
ในของเพื่อนมาแล้ว
ยก เอ้ย
ไงเอาหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันเพิ่งเกิดทั้งนั้นเลยหรือเปล่าเนี่ย
เอาเรากระโดดหลายชั้นได้เหรอ
กูงงมากกูเดินไปทางซ้ายกูไม่เจอเพื่อนไปทาง
ยังดูยังดู
อ๋อ
ขวากูไม่เจอเพื่อนกูเดินชนแต่ฝั่งตรงข้ามกูไม่เข้าใจ
อ่ะทวนโลหิตครับเอาไหมทวนระดับม่วง
เฮ้ยเอา
drop ไปอยู่นี่ครับ
ที่ตรงนี้มีทัวร์โลหิตกับไอ้ดาบแสงในกล่องเดียวกัน
เดี๋ยว
ได้สกิลฟ้าเอ้ย
เอาว่า มี
นายเอาไหม
สกิลสอง
ถาบใบเทียมไม่เอา
กระบี่แสง
อะไหนไหนไหน
เอางี้เดี๋ยวกูหยิบแล้วก็โยนโยนโยนขยะด้วย
มีกระจ่างแหวน ร่างทมิฬนี่
ขยะ
โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
ระเบิด skill ระเบิด
โอสถทิพย์เอาว่าเลือด
เอาวะ
สติลใส่หน้าด้วยนะ
มีสกิลสามใครยังไม่มี
<laughs>
มีสกิลสามส
นี่มัน
มีครบละ
กิลสี่
อะไรสีอะไร
ตอนนี้
สกิลห้า
skill สามสีอะไรจ๊ะ
สีม่วงมีสกิลสามสีม่วงสกิลสี่สีม่วงอะเก็บ
เดี๋ยว นี่
ไม่เห็นนะมันเอา
เฮ้ย skill
คิว
สี
สี่ skill สี่
3สีม่วง
skill สี่
ขอแล้วกันนะ
ขาด skill สองขาด skill สองใครมีสองบ้าง
เอาหยิบไปดีโคใช้สาม
สองไม่มี
เฮ้ยคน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 
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอา
มีแต่สองสี
โอ้
อีกแล้ว
ฟ้าเอาไหมอ่ะ
ยปวดจะเชื่อ
อืม
เอาหมดเอาหมดขอแค่มี
อาจบังอาจ
skill ก่อน
อืม
งั้นแป๊บนึงก่อนแล้วกันแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้โหดหายมา
มันหายไปไหนวะอ๋อมันหายไปหรือว่า
ดูให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน มันตายไปแล้ว
มันตายแล้ววะ
ตายไปตาย เอาสีอ่ะสองสีฟ้าสองสีฟ้าโยนให้ละ
เยี่ยม
ยังสุดยังสุด
อยากได้สีอยากได้สีม่วงสีม่วงอ๋อสีม่วงหายไปแล้ว
ยังมีสี่สีม่วงอยู่ที่พื้น
อ๋อนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
สีม่วงไม่ได้
นี่สีม่วง
วงอยู่ใกล้ๆครับเราไป
หยิบไม่ใครหยิบไปบอส
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
ก่อนไหม
มีแต่ห้าม่วงอ่ะ
นี่อยู่ทหารไอ้กองทหารอยู่นี่
มีแต่ห้าม่วงอ่ะใครสนใจบ้าง
เฮ้ยมีคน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 
อุ้ยอยากได้ห้าม่วง
เฮ้ย
รู้นะ
มีคนโดดอยู่อ๋อบอส
เขา
โอเค
อยู่หลอนทำไม
ไปบุรีกองทหาร
อุ้ย
อะไร
มีคนอื่นเหรอหรือไง
กูเปิดสีทองมา
อ๋อ
เอาแวร์
ใครมันทิ้งก็เลยเก็บไว้
อ๋อม่วงสามใครยังไม่มีม่วงสามไหม
มีหมดละ
มีแล้วครับ
มีหมดแล้วมีหมดแล้ว
เออโยน
บวกมาเลยไหมครับ
ได้นะเอาไอ้กองถ่านเลย
ขาดแค่สองขีดที่ยังไม่มี
อ๋ออยู่ว่ามันก็เห็นไฟเอาอยู่
เพราะว่าเผื่อว่าแบบมีคนเข้ามาพอดี
ไม่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวมีขึ้นเป้าหมาย
ทำไมมันต้องไปอยู่ด้านบนด้วยอ่ะ
หลังกูนี่เอง หลังกูเพียบ
เอาตายละกำลังบวกกับไอ้ตัวนี้อยู่ถ้างั้นไปช่วยนายก่อนไหมครับ
ไม่เอ้ย
ไม่เป็นไร
ไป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 ช่วยก่อนไปช่วยก่อน
โอเคครับ
นายอยู่ไหนวะ
นายอยู่ไหนวะ
ตรงเลยตรง
นี่
โอ้
มาแล้วมาแล้วสตันหมู
ลูกเตะ
เธอเอาเพื่อน
สตันหมูสอง
มาด้วยน่ะ
เอาตายหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมึงพาใครมาด้วยเหรอนี่
โอ้ยสตันไม่ติด
โอเค
โอ้ยใครมันลอยโยนลอยไปนู่นวะ
โอ้
โอ้ยอะไร
ดาบพยัคฆ์
ได้อะไร
อ๋อไม่ใช่ดาบกูนี่หว่าโยนไม่เอา
เอาวะ
ไม่เอาด้วยนะ
ดาบพยัคฆ์ทองใครเล่นดาบอ่ะ
ดาบ
ไม่
นายไง
เอาวะ
จะเล่นสายดาบได้
ทำไมกูได้ยินปืน
นายต้องใช้
ไม่
ของโลกเลยวะ
แล้ว
ดาบถ้าดาบมันจะเป็นอีกสายหนึ่ง
อ้าว
เล่นไหมอะตกลง
กระบี่เหรอ
อุ้ย วงไกลครับรอบนี้วงไกล
เล่นได้เล่นได้
ไปไปไปเข้าวง
ไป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 
เล่น
โอ้ยเธอ
เล่นต่อ
ต่อ
กู
มันน่ารำคาญตรงนี้มันใส่มาทำไมวะเนี่ย
<laughs>
มันจะมีใครไม่เล่นต่อเหรอสงสัยมากเลย
แล้วก็พวกเราไงกดโดนไปรอบหนึ่ง
อุ๊ย <chuckles> อ๋อ กล่องอุปกรณ์ใหญ่ในนี้อุ้ยกระบี่กระ
เฮ้ยตรงนี้มีเล่มสี่สีม่วงเล่มสองสีม่วง
เอ้ยเดี๋ยว
กระบี่ทองกระบี่ทองกระบี่ทอง
โอ้ยโดนวาร์ปมาตรงนี้ได้ไงนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทองอยู่นี่ ใครเล่นกระบี่
หยิบมาหยิบมาหยิบมาก่อนหยิบมาก่อนหยิบมาก่อนที่มันจะโดดเลยนะก่อนหยิบมาก่อน
มา
โอ้ยเจ็บมึงวิ่งค้างเลย
โอ้
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
ข้างไหน
โอ้โหออกมาที่เดิมมันสว่างขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ตะกี้เหมือนเทินไปข้างหน้าไกลแล้วแบบวาร์ปมาเฉยเลย
เธอ เข้าใจเขาใช่ไหม
กดปุ่มเอ้ยไปมันมี skill warp ด้วยนะ ที่เบอร์ 3อะระวังแบบเผื่อได้มาหรือเปล่า
อืม
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
อันนี้ในวงหรือยังวะ
กำลังวิ่งไปตอนแรกเหมือนวิ่งนำสักพักวิ่งตามงงมาก
แล้วแล้วแล้ว ตีไหมตีไหมตีไหมตัวนี้ขอบวง
นั่นแหละน่าจะเป็น skill warp มันมี skill warp ด้วย
ตีใครไอ้ตัวนี้เหรอ
ได้ครับได้เดี๋ยวลองไปช่วยเอ้ยมีเหมือนมีขลุ่ยหรือเปล่า
มันมีคนอยู่โอเคตายแล้วโอ้
กระบี่ทองจะเอาแล้วเรียกนะ <chuckles> เออลอย
ที่รักใช้เลยก็ได้นะ
ฮะ แล้วเขาเล่นล่มนะเฮ้ยมันมีคนนี้
อืม
ตรงไหนข้างหลัง
หลังต้นไม้มันแอบดูอยู่
<laughs>
<laughs> โคตรเหี้ยเลยไอ้สัสเอ้ย
โอเคมันตายแล้ว
ตายไหม
เนี่ยอี
ใช่ไหมครับ
ตาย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 
เอ้ามันนี่มัน
เอ้ยเหมือนมีหอกมีทวนอีกตัวหนึ่งครับ
ที่มันตายอะไรมันเดินอยู่เนี่ยเดินอยู่ด้วยกันสองตัวด้วยเนี่ย
เนี่ยตึง ไว้ตึงไว้อยู่ อุ้ยชิบหายละอันนี้ชิบหายจริง
โอ้
กูโดนบีบมานอกวงไหมเนี่ยโอ้ยเกือบ
อุ้ย skill นี้บินหลบได้ไง <chuckles> เพิ่งรู้
เอาวะ โอเค
เฮ้ยอะไร เฮ้ยน้ำเต้า เน็ตเน็ตน้ำเต้าน้ำเต้า
อุ้ยต้องมาแล้ว
ไหนใครจะเอากระบี่ทองมาเอามา
อันนี้ผมโบตัน
กระบี่เอาไม่ใช่
อ้าวน้ำเต้า
อ๋อตรงนี้มี
อยู่ไหนวะ
หาย
กำไรหยก
มากระบี่ทองกระบี่ทองกระบี่ทอง
กูไม่ได้เก็บมาดีกว่ากำไรอยู่ที่ใครไม่รู้
อ้าวน้ำเต้าไม่มี
นี่ไงน้ำเต้านี่ไง
นี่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 
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อต้องใช้สายดาบว่ะสายดาบแม่งบวกเยอะกว่า
เอาวะ
ดาบมันแดง
ต้องจัดแล้วนะครับ
แท็บ
เดี๋ยวสายดาบมาก็น่าจะสายดาบ
เฮ้ยฝั่งนู้นมีคนตีอยู่ปะฝั่งนู้นเหมือนมีคนตีอยู่
ตรงไหนล่ะครับ
นี่
อืม
ตรงนู้นใช่ไหมครับ
นี่ใช่ไหม
แป๊บนึงโดบยาแป๊บ
นี่ไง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 
เออเออกินยาก่อน
เอาวะ แบบนี้ต้องจับสักตัว
เหลือ9 คน9 คน5 4
จับล็อกตัวหนึ่ง
สตันหมู
มิกแมปมิกแมป
สตันหมดแต่เธอสตันเขาไม่ใช่มัน
สตันหมูด้วย
เอา
สตันไม่โดนมัน
นี่ติดตรึงติดตรึง
ตีกลับ
อืม
ลูกเตะเอาไปซ้ำอีกรอบนึง
มันหนีไปไหนอ่ะโอ้กูมึนนี่เอง
เอ้า
โอเคตัวนี้ตายครับ อ้าวเย
เอที่หนึ่งแล้ว
้
ก็ยังคงเป็น The Best Support
เห็นไหม
<laughs> ไปใกล้ๆกันกู support 13
<chuckles>
เออ ไม่ได้ support ใครเลยฆ่ายับเลยเนี่ย
อย่างสุด
<chuckles> เฮ้ยเหมือนกันเลย
มันก็